สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete&Da ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ เราอยู่ที่ 5 แยกลาดพร้าวนะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะมารีวิวนะคะ โรงแรม 5 ดาวนะคะ ในเครือเซ็นทรัลนะคะ หรือว่าเซ็นทาราแกรนด์นั่นเองค่ะ วันนี้เรามาที่สาขานะคะ ลาดพร้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะคะ เคาน์เตอร์เช็คอินค่ะ เช็คอินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปนะคะ ดูบรรยากาศภายในห้องพักกันค่ะ ตรงนี้นะคะเราได้ชั้นที่ 20 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ วันนี้ค่ะห้องพักจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับนะคะวันนี้ค่ะเราจองเป็นห้องพักธรรมดานะคะ ก็จะไม่มีนะคะเจ้าหน้าที่นะคะพาขึ้นมาบริเวณห้องพักนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานนะคะ น้องเขาเห็นเราเดินหาห้องนะคะ เขาก็เลยมาช่วยนะคะ หาให้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะอันนี้ห้องธรรมดานะคะ ห้อง king
Ooh.
king อะไรนะนาริ What they say king อ๋อ
Yeah.
แต่ว่าเขาทำตรงนี้มันมีที่นั่งให้ โอ้ มี fruit welcome
Huh?
มี fruit welcome
Ooh. Fruit welcome.
ก็จะมีอะไรนะ วิวเมือง
Oh, look at the tennis court way down there.
วิวเมืองนะคะ
The court.
เห็นวิวเมืองนะตรงนี้
See, yeah, we get city view.
City view
Beautiful. This will be lovely at night.
ทีวี มีชั้น มินิบาร์ มีอะไร มินิบาร์ อ๋อ นี่เซฟ เซฟ อ๋อ
Big safe.
เซฟ อ๋อ fridge <laughs> เซฟ
Fridge.
อ๋อ fridge <laughs> ตลก
<laughs> That's safe.
นี่ มินิบาร์ ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีมิ นิบาร์
Yeah, maybe.
อ๋อ แต่น้ำได้4 เลย
Yeah, no, yeah.
อ๋อ five star น้ำ4 ขวด
Mm.
ว้า ว
I see all your,
ว้าว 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 แต่ไม่มีเครื่องชง กาแฟ
you know.
มีแก้ว มีแก้วไวน์ไหม
And now, huh?
แก้วไวน์ไม่มี
Ooh.
มีกาแฟแต่ไม่มีแก้วไวน์
Yeah, there'll be one, sure, on the other side.
ไม่มี แก้วไวน์นะ คะ
No, they have one on the other side.
นี่เหรอ
Oh.
No หมดแล้ว ไม่มีแก้วไวน์นะคะ เป็น แก้วธรรมดา
Just for
เนี่ย maybe this one the one missing
whiskey, huh? Yeah, maybe.
ไม่มีแก้วไวน์นะคะ ไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำ ห้องน้ำ คลาสสิก คลาสสิก นี่ อันนี้คลาสสิก สวยงาม เปิดไฟสิ สวยงาม สวยงาม ห้องน้ำสะอาด สวยงาม แต่เป็น shower นะคะ เป็น shower ธรรมดานะ นี่เป็น shower shower แต่มีที่นั่ง เป็นที่นั่งอาบน้ำ โอ้ good มีที่น้ำนี่ด้วย โอ้ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว โอเค ทุกอย่าง control ตรงนี้นะคะ ไปเดินหา <laughs> แอร์ ไปเดินหาที่ลดแอร์ผ่อนแอร์ตั้งนาน โอ้ยเขาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ
Well, that's a bit flash, isn't it? It's an alarm clock.
อ๋อ มีทุกอย่างในนี้ set up
And there's air conditioning on this side, and there's your alarm clock on this side.
อันนี้ medium I เอา
So,
low
yeah.
low and temperature 24 25
Yeah, make it 26.
26 oh my god
Yeah, and put it on low. How easy is that? And see, this is a whole master control for the bedroom.
control ตรงนี้ โอ้ว้าว ไฮโซไฮ โซ
Night light. Entrance.
ครั้งที่แล้วมาตอนโควิดนะ
Bathroom.
2 ปีที่แล้วหรือ3 ปีที่แล้วนะ ไม่ได้มานานแล้วนะ ก่อนโควิดนะคะ ไม่ใช่ก่อนนะ ช่วงโควิดพอดี ช่วงโควิดพอดี ก็มา ไม่รู้ว่ามีอันนี้หรือยังลืม They have this one yet or not?
No, they didn't have that one.
จำไม่ได้ อันนี้มาใหม่แน่เลย ว้าว โอเคเลยค่ะ แล้วก็สำหรับจุดนี้ค่ะ ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อนะคะ ไปที่ห้างนะคะ อย่างที่ทราบนะคะสำหรับโรงแรมนี้ค่ะ ก็จะอยู่ติดห้างเลยนะคะ เขาก็จะมีการจัดงานสัมมนานะคะ ค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่าบริเวณนี้ค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะ เดินไปที่สระว่ายน้ำนะคะ ตรงบริเวณที่เดินไปนะคะ ก็จะมีร้านอาหารแล้วก็สปาด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ชอบใช้บริการความเป็นส่วนตัวชอบสปานะคะ หรือว่าชอบร้านอาหารนะคะ ทางโรงแรมเขาก็มีด้วยเช่นกันค่ะ เราไปดูบรรยากาศนะคะของสระว่ายน้ำกันค่ะ
So that was 11 o'clock at night. This one. Oh, see how warm it is now?
Ooh,
Nice.
nice.
Oh, here we go.
See นี่
It's a fitness one.
have fitness
And this I like this one
มีอันนี้ด้วย
Ah, nice one, isn't it?
อ๋อ rain last night.
Yeah, it has been raining. I thought it was. But you know, it looked different than last time. It looked better last time, I thought. I think it's the same though, isn't it?
Same. What you mean?
It just looked, I thought it was different than this.
No, they like that.
More growth around. No, no, it's all right. Sit,
We sit over there, remember?
yeah, you want to sit with the umbrellas up?
เออ sit ตรงนี้ก็ได้
Sit on that end one, eh?
เพราะว่า you can take. ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโรงแรม 5 ดาวเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ชอบกันบ้างไหมคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไปว่ายน้ำก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank everyone for watching. Bye bye.